ถ้าถามว่าตอนเด็กๆพวกคุณอยากเป็นอะไร หลายคนคงบอกว่าตำรวจ ทหาร เป็นหมอ หรือเป็นดารา แต่อาชีพที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอในวันนี้ ไม่ติดโพนี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่คุณผู้ชมเชื่อเถอะครับว่า บนถนนสายนี้ เขานี่แหละครับคือมือหนึ่ง ด้วยลีลาการขับขี่แบบขั้นเทพ ชนิดที่ทุกสายตาต้องหันมามอง ด้วยความสูงของไข่กว่า 30 แพ็ค ที่ตั้งตระหง่านไว้อย่างมั่นคง มาถึงภารกิจนี้เราจะเพิ่มไข่เป็น 30 แผง ซึ่งจะมีความสูงเทียบเท่ากับความสูงของเหยาหมิง นักบาสร่างยักษ์ของ NBA เลยทีเดียว และเมื่อสภาพอากาศเริ่มร้อน ตอนนี้เหล่าแม่ค้าเลยกางร่มขึ้นครับ เรียกได้ว่าพี่ยักษ์ของเราต้องระวังทั้งทางราบและทางอากาศ หรือยอดของไข่เลยนะครับ เพราะอาจเกี่ยวกับร่ม และหล่นเสียหายทั้ง 30 แพ็คซึ่งเป็นมูลค่ากว่า 3,600 บาท ไปแล้วครับ เริ่มออกตัวมาอย่างรวดเร็ว ผ่านร่มโซนแรกไปอย่างง่ายดาย และเข้าสู่โซนที่ 2 ในจังหวะนี้ครับ นั่นจะโดนไหมครับนั่น โอ้โห ฉิวเฉียดมากครับ ยึบอย่าเหยียบส้มนะครับพี่ แล้วก็ผ่านไปได้ครับ ลองมาดูภาพช้าๆกันอีกสักครั้ง มือซ้ายที่ประคองไข่ที่ไม่ได้มัดกว่า 30 แผง และมือขวามือเดียวที่ใช้ขับเคลื่อน ควบคุมการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ไม่ว่าจะเป็นทางพื้นดินอย่างกล่อง ส้ม หรือทางอากาศอย่างร่มต่างๆได้อย่างลงตัว นี่แหละครับ บทพิสูจน์ความรวดเร็วในการส่งแบบเร็วแรงสไตล์พี่ยักษ์ ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยในทุกสภาพถนน และที่สำคัญ ยังสามารถส่งไข่ได้ถึงปีละ 1,642,500 ใบเลยทีเดียว ยักษ์นักส่งไข่ขั้นเทพ